อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง ต้องทำบุญยังไงคะจริงจังค่ะ กูก็จริงจังนะไม่ใช่มึงจริงจังคนเดียวกูตอบกูไม่เคยตอบเล่นนะกูตอบจริงจังตลอดแต่มึงก็ไปนั่งขำกันเองขำอะไรล่ะกูก็จริงจังในการพูดมึงเห็นกูยิ้มเหรอเวลากูพูดเนี่ย กูจริงจังแต่มึงเอาไปขำอ่ะ แล้วกูถามว่ามึงถูกอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง มึงบอกมึงถามกูจะทำยังไงจริงจังมึงฟังคำตอบกูนะถ้ากูรู้วิธีการถูกรางวัลที่หนึ่งมึงคิดว่ากูจะมานั่งพูดอย่างนี้ไหม ป่านนี้กูถูกไปแล้วมะกูก็คงต้องถูกไปแล้ว แล้วกูรู้วิธีการถูกรางวัลที่หนึ่งกูจะให้มึงได้ถูกไหมกูคงกว้านซื้อลอตเตอรี่ทั่วประเทศ แล้วกูถูกเองไม่ดีกว่าเหรอถ้ากูรู้วิธี คนที่จริงจังควรจะเป็นมึงนะไม่ใช่กูนะอ่าจริงจังในการใช้ชีวิตจริงจังในการเลิกปัญญาอ่อนจริงจังในการเลิกโง่สิ่งที่มึงควรจริงจังคืออันนี้ก่อน จริงจังนะจริงจังนะเลิกปัญญาอ่อนซะ เลิกไปเที่ยวถามชาวบ้านทำยังไงให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ชัดเจนนะนี่กูจริงจังในการตอบนะถ้ามึงยังไม่เข้า